พี่โก้คะวันนี้มีคำถามง่ายๆมาถามค่ะตราสารทุนเนี่ยมีกี่ประเภทคะพี่
ตราสารทุนมีทั้งหมดอยู่ ห้า ประเภทนะฮะ เดี๋ยวจะลองไล่ๆไปดูทีละอย่าง
ค่ะ
อันดับแรกที่สำคัญที่สุดก็คือหุ้นสามัญ อันนี้คนรู้จักกันทั่วไป
ค่ะ
หุ้นสามัญเนี่ยก็เป็นตราสารที่แสดงถึงความเป็นเจ้าของกิจการ ก็ เมื่อเป็นเจ้าของกิจการแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้คือสิทธิ์
อืม
ในการ กำหนดทิศทางของกิจการว่าจะไปทางใด ก็โดยการผ่านในที่ประชุมผู้ถือหุ้น
ค่ะ
ซึ่งจะกำหนดอนุมัติให้บริษัทไปทำกิจการต่างๆได้อย่างไร แต่งตั้งผู้บริหาร แต่งตั้งกรรมการบริษัท หรืออนุมัติเงินปันผลนี้เป็นต้นนะฮะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการเป็นผู้ถือหุ้นสามัญก็คือว่าในยามที่บริษัทมีกำไรเนี่ย ก็เอากำไรเนี่ยมาแบ่งปันกันให้กับผู้ถือหุ้น ตัวนี้เราเรียกว่าเงินปันผลนะฮะ
แบบนี้ก็ดีสิคะเพราะว่าเรามีสิทธิ์ออกเสียงด้วยว่าเราจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติในสิ่งที่เขาทำแล้วเราก็ยังได้ผลตอบแทนจากการลงทุนทั้งในรูปแบบเงินปันผลแล้วยังได้กำไรจากส่วนต่างอีกถ้าเกิดสมมติมันมีส่วนต่างจริงๆ
ใช่ครับ นอกจากเงินปันผลแล้วเนี่ยอีกประโยชน์ที่ได้รับเพิ่มก็คือว่า ในกรณีที่บริษัทเนี่ยต้องการขยายกิจการ ก็จะมีการเพิ่มทุน
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะให้ผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยได้มีสิทธิ์ในการซื้อหุ้นเพิ่มทุนก่อนนะฮะ ก็เป็นประโยชน์ที่ได้รับลงทุนเพิ่ม
ค่ะ
อาจจะได้ประโยชน์เพิ่มเติมในอนาคตได้เงินปันผลเพิ่ม อันดับสุดท้ายที่คนส่วนใหญ่สนใจมากก็คือว่า ในกรณีที่บริษัทนั้นเป็นบริษัทจดทะเบียนนะฮะก็มีการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
ค่ะ
ถ้าราคาหุ้นบริษัทมันขึ้นสูง
อืม
ผู้ถือหุ้นก็สามารถเอาหุ้นที่ตัวเองมีอยู่นะมาขายก็ทำกำไรได้ที่เขาเรียกว่า capital gain นั่นเองฮะ
ค่ะหุ้นสามัญเนี่ยเป็นอะไรที่คนรู้จักกันอยู่แล้วนะคะแต่ตราสารทุนประเภทอื่นๆล่ะคะมีอะไรอีกคะ
มีอีกประเภทหนึ่งเป็นหุ้นเหมือนกันฮะแต่เขาเรียกว่าหุ้นบุริมสิทธิ์
ค่ะ
หุ้นบุริมสิทธิ์จะแตกต่างจากหุ้นสามัญตรงที่ว่าผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ยไม่สามารถเข้าไปนั่งประชุมในที่ประชุมผู้ถือหุ้นได้นะฮะเขาให้เฉพาะผู้ถือหุ้นสามัญ ก็แปลว่าประชุมไม่ได้ก็ไม่มีสิทธิ์ไปกำหนดทิศทางชะตากรรมของบริษัทต่างๆได้เลย
แล้วมันจะดียังไงอะคะพี่
อ่า ข้อดีของหุ้นบุริมสิทธิ์ก็คือว่า ในกรณีที่มีการบริษัทมีกำไรเขากำหนดไว้เลยว่าหุ้นบุริมสิทธิ์จะเป็นคนได้กำไรก่อนคนแรกก็แปลว่าเงินปันผลเนี่ยจะต้องจ่ายให้กับหุ้นบุริมสิทธิ์ก่อน
ค่ะ ค่ะ
เขาจะกำหนดเอาเลยว่าอัตราการจ่ายเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยจากจ่ายหุ้นบุริมสิทธิ์แล้วถึงจะเอามาแบ่งปันให้กับผู้ถือหุ้นสามัญ ถ้ากำไรน้อยก็ผู้บุริมสิทธิ์ได้ไปหุ้นสามัญก็อดไปในในในแต่ละปีเป็นต้นไปนะฮะ
ค่ะแล้วประเภทที่สามล่ะคะพี่
ประเภทที่สามเนี่ยเราเรียกว่าใบสำคัญแสดงสิทธิ์ชื่อจะยาวนิดนึงแต่ว่าถ้าพูดภาษาอังกฤษคนรู้จักทั่วไปครับว่า warrant
ค่ะ
warrant เนี่ยเป็นตราสารทุนเพียงแต่ว่า
เข้าใจค่ะ
warrant เนี่ยเป็นเป็นเอกสารที่แสดงว่าคนถือ warrant หรือใบสำคัญแสดงสิทธิ์เนี่ยมีสิทธิ์ในการซื้อ หลักทรัพย์ออกใหม่ของบริษัทนี้ หลักทรัพย์อะไรบ้าง หุ้นสามัญ หุ้นบุริมสิทธิ์หรือหุ้นกู้ ถ้าบริษัทออกหุ้นกู้ตัวใหม่ๆ ออกหุ้นสามัญใหม่ๆ คนถือ warrant มีสิทธิ์ได้ซื้อ warrant เป็นคนแรก เขาจะกำหนดเงื่อนไขไว้แล้วฮะตั้งแต่แรกที่ออก warrant เลยว่าคนถือ warrant เนี่ยจะมีสิทธิ์ซื้อหุ้นสามัญได้กี่หุ้นในราคาเท่าไหร่ในเวลาเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ warrant เนี่ยก็จะออกได้สองประเภท หนึ่ง แจก
แจกเลยเหรอคะพี่
แจกให้กับผู้ถือหุ้นเลยฮะเป็นฟรีๆเลยฮะหรือควบมากับเอกสารอื่นๆ
ฟรีๆเลยเนี่ยนะคะ
เช่นออกหุ้นกู้ควบ warrant แถมมาให้อ่าอันนี้เป็นอันดับที่สาม
สามค่ะ
อ่าอันดับที่สี่ก็คือหุ้นกู้แปลงสภาพ
ค่ะ
หุ้นกู้แปลงสภาพเนี่ยจริงๆแล้วมันคือตราสารหนี้ คนที่ถือหุ้นกู้แปลงสภาพเนี่ยจะเป็นเจ้าหนี้ไม่ใช่เจ้าของนะฮะ
ค่ะ
เจ้าหนี้ได้อะไรได้ดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่กำหนดตามอัตราที่กำหนดเอาไว้ เมื่อครบอายุของหุ้นกู้แล้วก็ได้เงินต้นคืนอ่า
ก็เหมือนเหมือนเราเป็นแบงก์เลยหรือเปล่าคะเพราะว่า
ใช่ก็คือให้บริษัทกู้เพียงแต่ว่ามีสิ่งที่แถมมาคือสิทธิ์ในการแปลงสภาพจากหุ้นกู้เป็นหุ้นสามัญอ่าที่แถมให้ก็แปลว่าผู้ถือหุ้นกู้สามารถเลือกได้ว่าจะถือกินดอกเบี้ยหรือจะแปลงเป็นหุ้นสามัญ
อ๋อ ค่ะ
พอเป็นหุ้นสามัญก็กลายเป็นผู้ถือหุ้นก็ไปใช้สิทธิ์เหมือนที่ว่าไปเมื่อกี้มาทั้งหมดนี้
ก็กลับไปที่ข้อหนึ่งใหม่อีกรอบหนึ่งถ้าเกิดสมมติเลือกทางนี้นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะทีนี้สี่ประเภทผ่านไปแล้วนะคะมันมีประเภทอื่นอีกไหมคะ
อันดับสุดท้ายอันดับที่ห้าเนี่ยก็คือหน่วยลงทุนนะฮะหรือกองทุนที่คนทั่วไปรู้จักกันกองทุนรวมพวกนี้แหละเป็นตราสารทุนประเภทหนึ่งทำไมถึงเรียกว่าเช่นนี้เพราะว่าโดยลงทุนเนี่ยออกโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเพื่อที่จะเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนลงทุนในทรัพย์สินต่างๆอาจจะลงทุนในตลาดหุ้นลงทุนในตราสารหนี้ลงทุนในทองคำสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆทรัพย์สินของกองทุนเนี่ยถือว่าผู้ถือหน่วยลงทุนเป็นเจ้าของร่วมกันก็คล้ายๆกับบริษัทเหมือนกันแต่ว่าเป็นในรูปของกองทุน
ค่ะ
แล้วผู้ถือหน่วยลงทุนได้อะไรเวลาไปลงทุนแล้วมันเกิดดอกผลงอกเงยขึ้นมาเนี่ยกำไรที่ได้เนี่ยก็สามารถเอามาแบ่งปันกันก็เป็นเงินปันผลให้กับผู้ถือหน่วยลงทุนได้หรือกองทุนที่ไม่ได้ปันผลเก็บกำไรสะสมเอาไว้เนี่ยมูลค่าหน่วยลงทุนมันก็เพิ่มขึ้นถ้าผู้ถือหน่วยลงทุนรู้สึกพอใจเอาหน่วยลงทุนมาขายคืนก็ได้กำไรจากส่วนต่างที่เราทุนไว้ตั้งแต่แรกอันนี้ก็เป็นตัว capital gain ก็คล้ายๆหุ้นเหมือนกันครับ
ค่ะวันนี้เราก็ได้รู้กันแล้วนะคะว่าตราสารทุนมีทั้งหมดห้าประเภทด้วยกันนะคะห้าประเภทนะคะจำไว้นะคะส่วนใครจะเลือกแบบไหนก็ไปลองเลือกกันดูนะคะ
พบกับ บี เอฟ Knowledge Center ที่จะมาเปิดโลกความรู้สู่ความมั่นคงทางการเงิน ทุกวันจันทร์และวันพุธ ผ่านช่องทาง B YouTube Channel ค่ะ